สวัสดีจ้าทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็ที่เดิมเวลาเดิมนะคะ รอทำงาน รอเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ <sighs> ก็มีหลายเรื่องที่บ่สำบายใจเนาะ จั่งใดก็มื้อนี้ก็เอาวิวสวยๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้น้ำก็ขึ้นจักนิดนึง ก็รอทำงานเนาะ อันนี้บ่ายสอง บ่ายสองเนาะ รอทำงาน รอเฮ็ดเข้างานจ้ะ เดี๋ยวรอให้คนอยู่ในออฟฟิศออกหมดก่อน วันนี้ก็อยากร้องไห้นะ ก็ร้องไปทีนึงแล้วกับน้องชายกับน้องกิ มีเรื่องหลายเรื่องที่ไม่สบายใจอะเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง อยู่แบบบ่มีพี่มีน้อง จะคุยกับใครนี่ลำบากมาก ถ้าเราบ่ไว้ใจไผนี่เราก็บ่สามารถที่จะคุยทุกเรื่องที่เราบ่สำบายใจได้ เพราะหยัง เพราะบางคนรักก็มีชังก็มี แต่ตี๋มายก็คิดว่า เออ ปัญหาทุกอย่างนี่มันก็แก้ไขได้ เพราะว่ามันสะสมมาเป็นปีปี ถามว่าเป็นปีปีเลยแหละ มายก็ชอบมานั่งตรงทะเลนี่ล่ะจ้ะ มันเฮ็ดให้เราสำบายใจดี ถึงจะบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็พอเบาบางให้มันจางลง ให้มันความบ่สำบายนี่มันลงมานิดหนึ่งเนาะ คิดว่าสักวันหนึ่งมันมีมืดมันก็ต้องมีสว่าง มันต้องดีขึ้นกว่านี้ คิดถึงแม่นะ คิดถึงมากเลยแหละ เฮ็ดทุกวันเนี่ย ทุกมื้อนี่เฮ็ดน่ะ เพราะหยัง เพราะครอบครัว เพราะคนรอบข้างเรา แต่อันไหนที่มันหนักหรือว่ามันไปบ่ไหวเนี่ย ก็ปล่อยวาง เพราะว่าปล่อย ปล่อยวางมานานแล้ว กับปัญหาทุกอย่างนี่ มันก็มีบ่ บ่หลายคนดอกที่เข้าใจเราอะ ทุกคลิปที่เฮ็ดให้เบิ่งน่ะ มายก็ทิ้งปัญหาส่วนตัวไป อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะเห็นแล้วก็สบายใจไปกับมายว่า เออ อธิบายบ่ บ่ถูกจ้ะ อธิบายจั่งใดก็ ก็บ่รู้จะเริ่มต้นแบบใดดีอะ ปัญหามันทับถมเข้ามาทุกทุกอย่างเลย ตี๋มายเนี่ยก็เปรียบเสมือนท้องฟ้านะ มื้อใดที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็คือมายมีความสุข มีความสุขมากมากเลย แต่มื้อใดฟ้าครึ้ม นั่นล่ะปัญหาเริ่มเข้ามาหาแล้ว มื้อใดท้องฟ้าที่ฝนตก นั่นก็คือมายร้องไห้ กอดเจ้าของร้องไห้ เพราะว่าบ่อยากให้ลูกเห็น บางทีคนในครอบครัวก็บ่เข้าใจเราไปซะทุกเรื่องเนาะ